ข้างข้างหลังเป็นอะไรฮะข้างหลังฮะ
ข่าวอะไรอีก ศาลาเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่สุพรรณบุรี ก็มาเที่ยวงานสุพรรณพรรษามั้งแล้วเมื่อกี้ก็มากินข้าวที่สุพรรณกินร้านอะไรนะไผ่ไผ่อะไรนะ
ไผ่ขวาง
ไผ่ขวาง เออเราไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวรถมันจะเสียไม่ไรกลัวรถพัง เฮ้ยมึงไม่ต้องยกล้อไม่ต้องยกล้อ เราไม่ได้เด็กอะไรนะ แว้นเหรอแว้นเหรอแว้นเหรอ เนี่ยเอา เอาร้านมาแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนรับเนี่ย
ยอดเลยสุดยอดเลยอักษรจีน
ทำอะไรครับ เขียนเหรอ
กล่าวอะไรสักนิดนึงก่อนครับก่อนที่จะลง
ต้องเก่าด้วยเหรอครับ ใช่ใช้พลังทั้งหมด ที่กินมาทั้งวัน เห็นไหม
ลงกับผู้กัน
ลงกับผู้การนี่เลยใช่ไหม
亲爱的，别想到，闭上了眼睛，小丑把戏不是大家都可以。广场演绎蓝色忧伤的泪滴，丢丢到泡沫火这个叫脆地，你的双手手到眉毛我故意，哈哈你笑得开心，我开始在玩命，不可败类，我的肖像在一两张，你看你看我的重要性。彩色的大军阀横鼻子最坏。
Ichitan อันนี้ก็ตัน ภาสกรนาทีตันสวยหมิงสวยก็แปลว่านาทีหมิงก็แปลว่าแสงสว่างก็ ภาสกรภาสกรนาทีตัน ภาษาจีนมาคุยกับกัน
一把手，人群散了后，夜色多朦胧。
요즘 일상에 변한 것 같아. 예전엔 않던 말들도 하고 내 앞에서 내 눈을 보고서 얘기해. 솔직하게.
แจก ไอโฟน ห้ายังคะหนูส่งทุกวัน โอเค โอเค
나는 바라진 않아. 그저 예전처럼만. Look into my eyes, please look at me now.
เมื่อไรจะโทรหาหนูสักทีอะ รอโทรหา
ครับ สวัสดีครับขอโชคดีนะครับ
คุณตันตัวจริงหล่อมากเลยค่ะ วันนี้จะเอา ไอโฟน ห้า นะคะ เพราะว่าส่งทุกวันค่ะ
ตามมา
อ่าฮะ
มีกี่อันกี่อัน
ทุกวันค่ะ
กี่อันครบเลยเหรอ
เอ่อ ครบเลย
ครบสี่สิบห้าเลยเหรอ
ใช่
ครับคุณคุณกลับบ้านไปก่อนก็ได้นะฮะ
ไม่กลับค่ะ เพราะจะเอา
แล้ว
ไอโฟนห้า
ไม่คุณรู้ผมมาหรือไง
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าน้องน้องชวนมา
อ๋อ
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ค่ะ โอ้มือสั่นจริง เพราะว่า
ใช่ไหมเป็นไรคุณสี่สิบหกคุณได้แน่ๆเลย
คิดไว้ก่อน
คิดดังๆนี่นี่นี่เขาได้มาคนนึงแล้วเนี่ยครับมีสี่สิบหกอัน
มือมือมือสั่นนะฮะมือสั่นเลยฮะ
มือสั่น
ถือไว้ก่อนเลย
โอเค
ไปถือไว้
ไอโฟน ห้า แคทได้ ไอโฟน ห้าด้วย แคทได้ ไอโฟน ห้า เออเพราะใครกิน Ichitan ทุกวันไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอ
นี่เลย
โอ้
มา
อ่าอ่ามามา
แอร์ไทยแล้ว Ichitan เย้
Heart to heart to heart 더 남자답게 내게 얘기해. 답답하게 말고 위하는 척 말고.
มีกูไว้ไม่จน ผู้โชคดี อ่าต้องตรวจดูก่อนมั้ง
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
สองหกสี่ค่ะ
สองหกสี่
แปดเก้าสองสี่ค่ะ
แปดเก้าสองสี่ถูกต้องไหม แสดงว่าเขาเป็นผู้โชคดีได้ทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท
คนแรกของคุณสุพรรณครับขอเสียงตบมือหน่อย อ่าอ่า
夢を信じて生きてゆけばいいさと君は叫んだだろう。明日へ走れ破れた翼を
ล้านบาท
เข้าตา
ฮะ
เข้าตา
เอา
ผมเขาตาไม่มีน้ำออกมาด้วย
หนักไหม เป็นผู้ชายเก็บตังค์เดี๋ยวก็หมดใช่ไหมเขาเป็นคนส่งผู้หญิงก็ยังไงก็เป็นของเราอยู่แล้วใช่ป่ะเมียเรานะมีลูกยัง มีแล้วนะเก็บไว้เป็นทุนให้การศึกษาให้ลูกไปไว้ใช้จ่ายนะ นะผู้หญิงเก็บไว้ดีแล้วล่ะ
ไหนครับ
ค่ะตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็สั่นมากเลยค่ะ
ทำไมล่ะครับ
พูดอะไรไม่ออกไม่คิดไม่ฝัน
ฮะ
ไม่คิดไม่ฝัน
รู้สึกว่าเหมือนเหมือน เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ปกติเคยถูกรางวัลอะไรไหม
อ๋อซื้อก็ไม่เคยถูกเลยค่ะ
เคย
ที่อูทองค่ะ
อู่ทองสุพรรณ
เป็นคนสุพรรณค่ะ
ยโสธรครับ
อ้าวแล้วมาทำอะไรที่สุพรรณฮะ
ก็อยู่กับครอบครัวครับ
อ๋อครอบครัวอยู่ที่นี่
ย้ายมาอยู่นี่
ก็เอาไป ทำสวนนะคะเพราะว่าก็ใช้หนี้ให้ใช้หนี้ให้แม่ค่ะธกส
ส่วนมากก็เป็นหนี้ครับ หนี้ธกส
ไม่คิดว่าจะมาเองค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาเอง
แล้วก็ขอขอบคุณ Ichitan มากๆเลยนะครับ
ก็ขอบคุณคุณตันนะคะ ที่ทำให้ได้รางวัลนี้อะค่ะ หลับสบาย
กันแรกพ่อแม่
หลับสบาย
<laughs> ค่ะ
ดูแลพ่อแม่ได้เต็มที่
โอเคขอบคุณมากครับอ้าว อยากจะเป็นผู้โชคดีรวยเปี้ยงหนึ่งล้านคนที่สองของสุพรรณ
ใช่แล้ว
ขนาดนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ได้อันนี้อยากจะเอาอีกล้านหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคขอให้ได้นะ
ชอบมากค่ะ ชอบต้องเป็นฮีโร่เลยเพราะว่าเขาอะเอ่อรู้จักเขาตั้งแต่ตอนที่น้ำท่วมอะค่ะเขารู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนรวยแล้วมีน้ำใจต่อผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ดีใจได้ ไอโฟน ห้า ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แจกจริง แจกจริงนะคะ แจกง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงค่ะ
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้วนะฮะกลับกลับหอด้วยฮะ
ไปหอไปหอกลับกลับหอกลับหอ
Let's have a heart to heart to heart 내 눈 똑바로 보고 얘기해줘. 말 돌리지 말고 화나게 하지 말고 이제는 heart to heart 너와 나 heart to heart to heart.